พี่น้องมื้อนี้สิเก็บผักรวมคือเก่าเด้อ อันนี้มาพ้อผักกาดพี่น้อง กำลังงาม เขาว่ากำลังกินส่ำนี่พี่น้อง บางดอกมันก็สิเป็นดอกเหลืองอะเด้อพี่น้อง ดอกเหลืองเราก็บ่เอา เราสิเอาแต่ต้นส่ำนี้เนาะ นี่ ส่ำนี้ส่ำพอกินพี่น้องนี่งามๆ นี่ เอาม่อนกำลังสิเป็นดอก ม่อนที่เป็นดอกแล้วบ่เอาเนาะ ต้นขนาดนี้นะคะ เขาบอกว่ากำลังกินนะคะ พี่น้อง ต้นเพิ่น นี่กำลังสิเป็นดอก ม่อนที่เป็นดอกเหลืองแล้วเราก็บ่เอาพี่น้อง เบิ่งนี่ งามอยู่พี่น้อง เด็ดต๊อบเด็ดต๊อบอยู่นะคะ เก็บไปลวกพี่น้อง อืม เขาว่ากินแซ่บเราก็กินนำเขาพี่น้อง เป็นป่าๆไปเด้อพี่น้องเบิ่ง งามงาม มันเป็นดอกแล้วเราบ่เอาเด้อ เอาม่อนบ่ทันเป็นดอกเนาะ เบิ่งค่ะ กำลังสิกำลังสิตุ่มๆดอก ตอนนี้ก็เต็มป่าพี่น้อง ถ้าใกล้สิบานก็สิแข็งเด้อพี่น้องเด้อ เราสิเอาแต่อันตุ่มๆ อันแข็งเราบ่เอา งามๆเลยค่ะ เดินเก็บต๊อบๆกับมาดามแจ๋วเหมือนเดิมนะคะ โอ้ยน้ำปักมือข่อย พี่น้อง งามงามมือ นี่ อันนี้มันได้เป็นดอก กำลังสิเป็น นี่ กำลังจะเป็นดอกนะคะ พวกที่เป็นดอกแล้วมันเหลืองแบบนั้นเราก็สิบ่เอาพี่น้อง เราสิเอาแต่ซุมที่กำลังสิจ่อดอก เก็บเอาจักกำ ไปลวกกินเนาะค่ะเนาะ งาม ดอกอ่อนๆนะคะ บางยอดอ่อนๆมันพี่น้อง ยอดอ่อนๆกำลังงามๆแบบ นี่แบบนี้พี่น้อง สวยๆเลยค่ะ สักกำหนึ่งนะคะ เบิ่งผักกาดพี่น้อง อยู่ริมน้ำเลยเด้อนี่เด้อ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย กำลังอ่อนเลยนี่ กำลังน่ากินนะคะ เอาอันนี้ผัดแข็งบ่เอา เอาต้นที่มันบ่แข็งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนี่เห็นบ่คะ นี่ เด็ดสามเลยนะคะ สามรวบเลย ริมฝั่งต่อน้ำพี่น้องเบิ่ง กำลังขึ้นงามๆเลยนี่ เตาะเตาะนะคะ นั่นน่ะ อันใดเป็นดอกแล้วบ่เอาเด้อค่ะ มันสิแข็งพี่น้อง หาเอาที่มันบ่ทันเป็นดอกเนาะค่ะ พุ่นน่ะใบตำแยก็หลายหลายพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ริมน้ำคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศสวยๆเลยพี่น้อง บรรยากาศนำกันพี่น้อง เอา เอาแต่อันที่บ่ทันเป็นดอกเนาะ อันเป็นดอกแล้วบ่เอาพี่น้อง นี่ค่ะ งามๆสวยๆนะคะ เบิ่งพี่น้องต้นนี้ งามหลายกำลังสิเป็นดอกก็มีอ่อนๆ อันม่วนที่เป็นดอกแล้วก็มีเนาะ เราสิเอา เอาม่วนที่บ่ทันเป็นดอกเลยงาม อ่อนๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ ดอกก็งามยอดก็งาม เก็บตำลึงยอดงามๆก่อนพี่น้อง เห็นก็อด เก็บบ่ได้เนาะมันงามไหม ยอดงามๆเลยค่ะ ยอดงามๆอวบๆเลย โอ้ยกอนี่ก็จะแม่นงาม แต่ว่า สิเอายากแหน่จักหน่อยเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้น้ำพี่น้อง เบิ่งยอดเพิ่น เบิ่งขึ้นมาโอ้ พุ่นน่ะพี่น้อง ยอดงามๆเห็นบ่นี่ นี่ดึง ดึงเลยนะคะ นี่พี่น้อง จั่งใดน้ำมันสิบ่ปักข้อย ขอเหยียบต้นน้ำลงก่อนเด้อ <laughs> โอ้ยน้ำปักข้อย นี่ เบิ่งพี่น้อง มันขึ้นมาสิ ยอดแหม อวบๆยอดใหญ่ๆอวบๆงามมาก เบิ่งพี่น้อง งามอีหลีขึ้นใหม่ๆพี่น้อง สะออนเนาะ ลวกแซ่บไปได้นี่ อันพนักงานอยู่ร้านเพิ่นก็มากินมากินพี่น้องมัน มันแซ่บเนาะค่ะเนาะ ลวกแซ่บค่ะบ่ขมบ่ขมพออำลำส่ำบ่พอผักสะไลแต่ว่าก็ ก็แซ่บค่ะเบิ่งกอนี่พี่น้องขึ้นมาใหม่ๆ นี่ค่ะ เบิ่งงาม มันสวยมันงามอร่ามแท้แลวงเนาะ ข้อยคือสิว่าเป็นก่อนอร่ามแท้แลวงจั่งใดพี่น้อง พุ่นน่ะ เก็บได้เป็นกอกๆกำๆไปเต็มพี่น้อง นี่พี่น้องเครือตำลึงไว้นี่ โอ้ยหัก <laughs> มันอ่อน นี่ค่ะพี่น้อง เครือผักตำลึงเลยล่ะค่ะนี่ อ่อนเนาะดึงเราเอาเราเอาพี่น้องเอาสิละค่ะ ขึ้นน้ำเครือใหม่พุ่มใหม่แบบนี้เก็บตำลึงก็สิบ่ค่อยเห็นยอดปานใดพี่น้องเพราะว่ามันอัน เพราะว่ามันอยู่น้ำเครือใบใหม่เนาะมันก็สิ สิแนมบ่เห็นน่ะนะมันเป็นสีเขียวไปเบิดคือกัน เป็นที่ต้องการของตลาดเด้อ <laughs> ตลาด ร้าน ร้านมาดามแจ๋วเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง ตลาดนี่นะ พอเด็กน้อยมากินพี่น้องหมู่อยู่ที่ทำงานมากินก็เลยเก็บค่ะ ต้นเพิ่นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ขึ้นนำจั่งซี้ก็ดึงเอาตบๆดึงเอาตบๆคือเก่า เห็นบ่พี่น้องดึงเอายอดออกมาพี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ หลายอยู่พี่น้อง พี่น้องตำลึงขัง ตำลึงข้างรั้วเด้อมาดามแจ๋วตั้งชื่อให้เพิ่นว่าเป็นตำลึงข้างรั้ว จั่งซี้ค่ะพี่น้องมีแต่ยอดงามคือตำลึงบ้านเราเนาะอืม หลายคักค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศป่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็อู้ยยังหนาวแรงค่ะ แต่ว่าก็อยากเข้าป่าพี่น้องเฮ้อเบิ่งแดดก็ลำไรลำไรหกองศาเด้อพี่น้องเด้อลดลงจากยี่สิบองศามื้อนี้ เอาเข้าป่ากัน ทุ่งข้าวบาเล่ค่ะสวยๆเลยค่ะข้างหลังก็เป็นต้น ต้นเอ่อก้อนซ่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้สวยงามค่ะบรรยากาศดีหลายมื้อนี้แต่ว่าหนาวเด้อค่ะเด้อ